สวัสดีครับ สมชาย มณี MC ศูนย์คดนะครับ สวัสดีตอนเช้า วันนี้สายหน่อยนะครับ ไม่เช้า ปกติเช้ากว่านี้ วันนี้สายนะครับ สวัสดีครับ
เราเนาะ
ได้ นี่หัวเดียวเนาะ
หัวเดียว
หัวเดียวครับ โอ้โห หัวเดียวเนี่ยประมาณเกือบ 3 โล 3 โลกว่าเนี่ย หัวเดียว 3 โลกว่า หมอกี่ตะข่ายเท่าไหร่ครับ
สี่ห้า สี่ห้า
สี่ห้านะครับ นี่ โอ้ย มีแต่ปลาตะเพียนเลยครับ ปลาขาวเลย มีแต่ปลาขาวนะ ไม่มีปลาเนื้ออ่อนเนาะ ไม่มีปลาเนื้ออ่อนเลยครับ มีปลาขาวอย่างเดียวนะ มีปลาดุกด้วยครับ โอ้ ปลาสวยๆ เลยครับ 3 โลครับ 3 โล เกือบ 3 โลกว่าๆ เนี่ย เกือบ 4 โลเนี่ย 3 โลครับ โอ้โห
ปลาถูกมองเดี๋ยวนี้
ปลามันกำลังถูกตะข่ายถูกมองเนาะ น้ำกำลังลดครับ ลดแบบพวบๆ เลย ดีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ดักไว้เนาะ
ใส่ดัก
ใส่ไปล่างๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ เริ่มดักท้าย ดักท้ายไปเรื่อยนะครับ ดักไปเรื่อยๆ เลยนะครับ โอ้ นี่แค่ตะข่ายหัวเดียวนะฮะ มองหัวเดียวนะ วันนี้น้านายตื่นสายหน่อยนะครับผม <laughs> เมื่อวานปลดดึกครับ เมื่อวานมาปลดดึก ไป 4-5 ทุ่มนะนุตัง <laughs> กลับแล้วเนาะ เอากลับแล้วครับผม นู้นมาสายมากเลย มาจนกลับหมดแล้วครับผม มาแล้ว หัวเดียวนะฮะ เกือบ 4 โลเลย ไปแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูครับ ไปดูคุณลุงกับคุณตา ลุงกับตานะ อยู่ไหนนะ ยังปลดไม่เสร็จนะครับ ยังปลดตะข่าย ยังปลดมองว่ายังไม่เสร็จแล้วครับ ยังอยู่นู่นนะฮะ อยู่กลางน้ำอยู่นะฮะ อยู่นู่นครับ ประมาณใส่ไปหกหัวนะครับ ใส่ไปหกหัว นู่นเลยครับ ริบๆ นู่นเลยครับ สามคน สองคน สองคนปลดนะครับ น้ำก็ลดลงเรื่อยๆ นะครับ เมื่อคืนนะฮะ ตรงนี้คนเยอะมากเลยครับ เราไม่ได้ถ่ายลงคลิปให้ดูนะครับ เมื่อวาน เมื่อคืนนะฮะ ก็จะหว่านแหนะฮะ หว่านแห คอยหว่านแห ปลามันขึ้นนะฮะ ปลามันขึ้น มันจะ เขาเรียกมันจะลอย มันจะว่ายน้ำข้ามไปข้ามมานะฮะ ในถนน มันจะไป เพราะเวลาเขาว่ายน้ำ เขาว่ายเป็นฝูงนะครับ เป็นฝูงเลยนะฮะ เป็นทีเดียวเป็น 100 ตัวนะฮะ อาจจะหว่าน ดักหว่านเอานะครับ เมื่อวาน เต็มเลยเมื่อวาน สี่ห้าคนนะฮะ เอากระติกใส่น้ำแข็งมาพร้อมนะเมื่อวาน แต่เขาเป็นมองถี่นะครับ ตะข่ายถี่ๆ นะฮะ หว่านครั้งเดียวคุ้มเลยฮะ หว่านครั้งเดียวได้เป็น 100 ตัว เขาจะลอยว่ายข้ามไปข้ามมานะครับ ข้ามไปข้ามมาบนถนน วันนี้ตื่นสายเลยนะครับ วันนี้สายหน่อยนะครับ เมื่อวาน นอนดึกนะฮะ ประมาณ เกือบ ตี 1ปลด มองนะครับปลดตะข่ายปลดมองก็ เสร็จประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะฮะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มปลดได้เมื่อวานได้แต่ปลาขาวเหมือนกันครับปลาตะเพียนนะฮะ ได้ปลาตะเพียนปลาขาวเยอะเลยนะครับเมื่อวานได้ประมาณ เกือบเต็มตะกร้าครับเมื่อวานเกือบเต็มตะกร้า มาปลด2คนกับลุง พายเรือไปกลางน้ำ ปกหัวนะครับเมื่อวาน ไปอยู่กลางน้ำเย็นสบายดีครับสนุกด้วยนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะครับเมื่อวาน ไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูด้วยนะครับมืดแล้วนะครับ แต่ถ้ามีไฟสปอตไลท์เนี่ยจะถ่ายบรรยากาศ ไลฟ์บรรยากาศให้ดู อันนี้เวลากี่โมง6 โมงจะ7 โมงแล้วครับผม โมงจะ7 โมงแล้ว บางคนก็กู้ไว้แล้ว กู้มาเลย นี่นายเดิน ตามถนนนะฮะ อันนี้ก็เท่าหน้าแข้งนะฮะ น้ำเท่านี้แหละ ปกติท่วมหัวนะครับตัวนี้ อยู่นู่นเลย อยู่นู่นเลยครับ สองคน เดี๋ยวเราดูว่าสองท่านนี้ สองคนนี่เขาลากอะไรมา น่าจะเป็นลากมอง ใส่มองใส่มอง ตอนนี้สองคนก็ปลด อากาศเย็นสบายนะครับตอนเช้า ลมเย็นๆนะครับ ตอนบ่ายก็อากาศร้อนนะครับตอนเช้าอากาศเย็นตอนบ่ายอากาศร้อน ตอนค่ำอากาศเย็น ก็จะมีฝนมาด้วยนะครับนี่มันระหว่างวันที่25 ถึง 29นะครับจะมีฝนแถวภาคอีสานตอนกลางกับตอนล่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็มี บุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์ด้วยนะครับจะมีฝนตก แต่ก็คงจะตกไม่หนักนะครับ แต่ว่าน่าจะมี ลม กระโชกแรงด้วยนะครับแล้วก็จะมี ฟ้าคะนองด้วยนะครับระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 นะครับ ก็เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูนะครับผมปลายฝนต้นหนาวนี่แหละ แล้วก็จะเป็น ตามธรรมชาติของฝนฟ้าอากาศนะครับของอากาศบ้านเราอยู่แล้ว มาแล้ว เสี่ยแสบมาแล้ว เสียงดังฟังชัดกันกุกกักกุกกัก โอ้ ลากมาเลยครับ ดู เยอะมาเยอะ ลากมาเลย นะ มาเค้นทีไอ้ โอ้ย แสบ เค้นที มาเค้นที มา กระได <laughs> โอ้ แล้วมันต่อบืน น่าเลอะไหม <laughs> อันนี้กี่หัวครับ ว้า ตายแล้ว ยกขึ้นให้ดูหน่อย ยกไหวไหมครับ
ไม่ไหว
ยกไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห ดูเนี่ย ไม่มีปลาเนื้ออ่อนเนาะ นี่ครับผม ทำไมจะเอาไปไหว เอาไปไม่ไหวครับ ลากเอาเลยครับ นะครับ มอง ไหน ไหน ปลาสวยๆ เลยนะ อันนี้ 40 40 เอามองนี่ 0
30
30 ครับ ไม่ค่อยดู มองต่อมาไหนเนี่ย
นี่ฮะ
บนนะจน
ว่ารบรบนะ บนเด้อครับเนี่ย บนเลย ถ้าการมองต่อริมหน้าเนี่ย
เดี๋ยวกระโดดรบกินนะ บนกระโดดรถกินนะ
เอ๊ะ บนก็สั่งกันดิ
มองตอนนึงก็น่าบ่เนี่ย
เออฮะ
โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ ลากมาเลยครับ ลากมาเลยไม่ไหวครับ ปลาเยอะมากเลยครับ ดูก่อนเนี่ย เดินตาม ฮะ เกียร์ดู โอ้ อากาศปลามาลงแล้วเนี่ย ปลามาลงล่างแล้วครับ ดูดักล่างไว้นะฮะ คือยกไม่ไหวต้องลากเอาครับผม เยอะเกิน โอ้โห โอ้โห เดินตามเลยฮะ ไปปลดที่บ้านนะ ไปปลดที่บ้านเหรอ ปลดอยู่นี่เลย ใส่นี่ต่อ <laughs> โอ้โห เดินตาม ปลาเยอะมาก สุดๆ เลย หัวเดียวแล้วมั้งนี่ มวยปลาบอกกี่ มวยปลาหรือบ่าปลา สองหัว มองสองหัว สองหัวไปไม่ไหวเลยครับผม โอ้ วันนี้มีแต่คนมันๆ เลยฮะ เอา เริ่มมาดักกันเยอะๆ นะครับ แล้วน้ำจะไปแล้วนะครับ น้ำเขาจะออกจากพื้นที่เราแล้วนะครับ เราต้องรีบเร่งหาปลาเอา โอ้ มีแต่ปลาตะเพียน ปลาขาว นี่กำลังเค้นนะนี่ เดี๋ยวตอนแรกนี่ โอ้ เค้นไปเป็นฝูงอย่างนี้เลยครับผม ว่ายเป็นฝูงก็ดักได้เป็นฝูงเลย โอ้ <laughs> ลากปลา ลากปลา มาหนึ่งมองในแค่นกันมอง เอาหนึ่งถุงหนึ่ง ถุงนี้ก็ถูกนะครับ ดูครับ ลาก ดูกล้ามมือฮะ ดูเส้นเอ็นฮะ ลากมองลากปลาครับผม โอ้โห ถึงต้องขั้นลากกันอย่างนี้เลยครับผม เพราะมันเยอะมากนะครับ อุ้ย ปลาสวยๆ เลยครับ ปลาตะเพียนสวยๆ เลยครับ ยกไม่ไหว โอ้โห เยอะจริงๆ โอ้โห เหนื่อยแล้วครับ <laughs> ทิ้งไว้ตรงนี้เลยครับ เหนื่อยแล้ว โอ้โห โอ้โห ดูฮะ เต็มมองเลยครับ เต็มเลย เต็มมองเลย เอาไปปลดอยู่ที่บ้านนะ โอ้ เจ้านี้นะฮะ อยู่บ้านจินดาครับ ห่างจากบ้านเรา 1 กิโลครับผม นี่ โอ้โห โอ้โห ไปได้ยังไงเนี่ย เอาไปได้ยังไงเนี่ย ดู ดู คุณยังดิ้นอยู่เลยครับ ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ เป็นฝูงเลยฮะ ในน้ำมีปลาจริงๆ ครับผม ในน้ำมีปลา ในนาปีนี้ไม่มีข้าว แก่แล้วสะ คำปัง สุกยัง ข้างบน ไม่ได้ทำนาบ่
ก็ว่าใส่กิน
โอ้โห ทำนาทางนู้น ทำนาฝั่งทางนี้ ท่วมหมดแล้ว นี่เอาไปแลกข้าวเลยเนอะ เออ นี่สดๆ อย่างนี้แลกข้าวเลย โอ้ นี่ครับ แลกกันแซมไส้ทั้งหม้อฮะเนอะ นี่ นี่พอดี พอดีเลย มาบอนหมดแล้ว เอ้ย แลกข้าวเลย ข้าวน้ำท่วมแล้วไม่มีอะไรกิน เขาสงสารอยู่ เขาเห็นใจอยู่ ไม่ใช่สงสาร เขาเห็นใจอยู่ เรามีของไปแลกเขาไง เรามีปลาไปแลกเขา อู้ มันเยอะเกิน ทำไมจะปลดหมดทั้งวันนี่ <laughs> ทั้งวันเลยนะ โอ้ ปลดเสร็จแล้วก็ลงอีก วันนี้ลงอีกเนาะ ลงอยู่แล้วครับ มันอย่างนี้ไม่ลงไม่ได้นะครับ โอ้โห โอ้โห
ดู โอ้ ก็ตามไล่กัดเลย
ให้ดูก่อนครับ โอ้โห 5 โล 6 โล 5 โล 6 โลครับนี่ อื้อหือ ดูฮะ ดูกล้ามครับ กล้าม รวมๆ กันแล้วเกือบ 10 โล สามหัวเนี่ยเกือบ 10 โลฮะ เอา <laughs> โอ้โห ดูปลาดูกระดูก ดูครับ ดู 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 ไม่ได้โม้นะครับ นี่ไม่ได้โม้นะครับ ไม่ได้ซื้อมาแล้วก็หว่านลงตะข่ายนะครับ <laughs> อันนี้ถูกจริงๆ ครับผม
ตะข่ายจริงๆ เลย
ตะข่ายจริงๆ เลยครับผม 10 โลไม่อยู่ครับ 10 โลนี่แน่นอนครับ
แต่ละหัว 10 โลได้
แต่ละหัวนี่ โอ้โห เอา ช่วย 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 เห็นแล้วก็ช่วย โอ้ บ้านอยู่ไกลโพด ว่าจะไปเอากินหน่อย <laughs> โอ้ ดูเต็มถุงปุ๋ยเลยครับ เต็มถุงปุ๋ยใหญ่เลยฮะ นี่ โอ้โห
ไงนี่เข็ดกำลัง กะลากะเข็ด กะลากะเข็ดกะ กำลังเซ็ง
ตามันกำลังลง ถูกแล้ว ถูก ถูก โอเค
เที่ยงพอดีมั้ง
น่าจะเที่ยงปลดพอดีอะ เที่ยงปลดหมดพอดี ไป ลา
ถ้าปลดคนเดียวนะค่ำ
แบกเลย เอา แบกกลับบ้าน แบกกลับบ้าน ตรงนู้นก็คงจะไม่เสร็จง่ายนะฮะ คุณลุงฝั่งนู้นคงจะไม่เสร็จง่ายนะ เดี๋ยวรอดักดูนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวรอดูนะครับผม นะครับ น้ำก็เริ่มลดลงทุกวันทุกวันแล้วนะครับผม ลงปริมาณวันละ 1 เมตรนะครับ วันละเมตร วันละเมตรนะครับ วันละเมตร เกือบจะ 2 เมตรนะครับ ลดปริมาณลงเยอะแล้วนะครับ น้ำนะครับ บรรยากาศนะ เดี๋ยวเรารอชมรอดูนะครับ ว่าคุณตาจะได้กี่ตัวนะครับ ยังอยู่กลางน้ำอยู่เลยฮะ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเนาะ โอ้ ลมเย็นมากเลย ล้างรถเลยครับ ผมถือโอกาสเอารถมาล้างเลยนะครับ ล้างรถเอาสิ่งไม่ดีไปกับสายน้ำ เมื่อวานก็ ไป ปลดมองกับคุณลุงนี่แหละเมื่อคืน สองคนไปสองคน ลงน้ำสองคนเลยนะครับ กลางดึกเลย ถึงก็ 4-5 ทุ่มนะฮะ ถึงบ้าน 4-5 ทุ่มกว่าจะนอนอีกก็ตี 1นอนตื่นสายเลยวันนี้ ไม่ได้เก็บบรรยากาศตอนเช้าๆเลย ว่าจะมาดูด้วยนะฮะ มาไม่ทันเขา ตื่นสายเลย ตื่น6 โมง 6 โมงครึ่งเลย วันนี้ทำงานปกตินะครับผม ทำงานปกติ ยังไม่เสร็จเลยนะครับเหลืออีกหัวหนึ่งว่าสองหัวหนึ่ง ไม่เสร็จง่ายหรอก ฮะ ฮะ น่าจะถูกเยอะนะมาแต่เช้าแล้วนี่เห็น ว่ามาตั้งแต่ ประมาณ ตี 5ประมาณตี 5ยังไม่เสร็จเลยฮะใส่กี่หัวหกหัวบ่ ฮะ ใส่หกหัวนะครับมาตั้งแต่ตี 5ยังไม่เสร็จเลย ปกติ ใส่สามหัว สามหัวไม่ถึง20 นาทีปลดเสร็จแล้ว ปลดปลาเร็วครับลุง ปลดปลาเร็ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเซียน คงจะนานอยู่ครับนี่ น่าจะเป็น EP 2หรือเปล่านี่คลิปของเราในวันนี้ EP 2ดูช่วงเขา ได้ผลผลิตเลย ได้ปลากี่ตัวเลยฮะได้ปลาอย่าบอกว่าตัวครับ ได้ปลากี่กิโล จะติดตาม EP 2แล้วนะครับเนี่ย โอ้เหลืออีกเยอะเลยกว่าจะถึงนู่นกว่าจะถึงสระนู่น โอ้เหลืออีก2หัวไม่ทันแล้ว EP 2ครับแน่นอนครับเจอกันนะ EP 2ดูว่าเราจะได้ปลากี่ตัวนะครับติดตามชมคลิป นะครับ EP 2ก็แล้วกันนะครับ EP แรกนะครับ เก็บ บรรยากาศนะครับให้ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า EP 2นะครับ เราจะได้ปลากี่กิโลนะครับโอ้รถนู้นไม่ใช่อยู่ นอนอยู่นี่เลยมั้งนุ่น นอนอยู่นี่แหละ นอนอยู่นี่แหละทั้งคืนเลยแหละ ทั้งคืนแน่นอนครับยังไม่กลับเลยครับยังไม่กลับเลยรถคัน รถแบบ ตู้ทึบ เห็นตั้งแต่เมื่อคืนก็จอดอยู่นี่ฮะจอดอยู่นี่จอดอยู่ตรงนี้เปิดเพลงอยู่ หว่านแหอยู่ฮะ น่าจะทั้งคืนเลยแหละโอ้สู้มากเลย นี่คือหาขายโดยเฉพาะเลยครับนี่ หาขายโดยเฉพาะเลยส่งตลาดเลย มาแล้วกำลังมาแล้ว เปิดไฟมาแล้วน่าจะกลับแล้วแหละนะครับ ได้เลยนะครับก็เงียบด้วยนะครับบรรยากาศดีครับอยู่ได้ทั้งคืนทั้งวันแหละ นะปลาเยอะไม่อยากกลับนะปลาเยอะอย่างนี้มันตื่นเต้นครับมันสนุกด้วยปลาเยอะด้วย หาขายด้วย มาแล้วนะครับนี่กลับบ้านแล้วแหละน่าจะกลับบ้านแล้วแหละ รถปิกอัพ ตู้ทึบ กระบะทึบ อยู่ทั้งคืน อยู่ยันหว่างเลยครับผมตั้งแต่เมื่อคืนดูยันหว่าง อยู่ได้มีรถอย่างนี้แหละเปิดท้ายมานอนข้างในรถเลยแหละสบายเนาะ นอนในรถเลยแหละ สบายสบายเลย แต่เยอะหรือเปล่า ทาง โอ้ เบอร์เดย์ ได้ไหมเนี่ยถามไปแล้วบอก ทั้งคืนเลยครับ ทั้งคืนเลยนะโอ้โหยันวางเลยครับยันวางเลยฮะ ยันวางเลย บ้านบัวครับบ้านบัว บ้านฝั่งนี้ นู่นเห็นแล้ว บ้านเขาอยู่บ้านนู้นนะครับ บ้านเราอยู่บ้านนี้ บ้านที่ปลาเยอะๆไปเมื่อตะกี้ถัดจากบ้านเรา ข้ามบ้านเราไปอีกโลหนึ่งนะครับ บ้านติดๆกันเลย โอ้ ไปแล้วน่าจะเต็มกระบะมั้งน่ะ <laughs> น่าจะเต็มกระบะด้วยป่ะ โอ้ส่วนทางนี้ก็รอ EP 2นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับให้ นานาด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ บรรยากาศธรรมชาติบ้านเรานะครับ ก็จะ สบายๆแบบนี้แหละนะครับยิ่งเป็นในช่วงหน้าหนาวนะครับอากาศเย็นสบายมากนะครับ สายแล้วนะครับ นี่สายแล้วครับ เดี๋ยวก็ต้องไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับ ไปทำงานแล้วนะครับผม ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผม น้านายนะครับ ให้กำลังใจครับ กดไลค์ให้ด้วย กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม จุงกะ จุงกะ ขอให้โชคดีมีชัย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พระรักษาเทวดาคุ้มครอง พระปกป้อง ร่ำร่ำรวยรวย เฮงเฮง มั่งมีศรีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวีดัส สวัสดี